โอเคครับ วันนี้เราจะมาพากย์ Magnet Combat EP 5 นะครับ ใช่ EP 5 ไปเริ่มกันเลย Magnet Combat EP 5 วิธีการฆ่าแบบเก่า ว้าว วิวมันสวยจังฮะ เยี่ยมเลยเดี๋ยวมา โป้งโป้ง โป้งโป้ง เยี่ยม โป้ง โป้งโป้ง เดี๋ยวเวลาค้นโอเคโอ้โห เยี่ยมปืนคู่ เยี่ยม ดาบ0 0 0 0 0 1 1 1เย้กูยังไม่ตายเหมือนเดิม มาเปิดทางโล่งไว้แบบให้เตรียมการกูเลยไอ้น่า เสียงมันแปลกนะโป้ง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 ไอ้เดี๋ยวก็ เยี่ยมไปเลย โป้งโป้งเดี๋ยว ไปเดี๋ยวก็ โชคดีฉันจะไปไหน นี่ เอ้า กูอยากเสือกเข้าใจ เดี๋ยวเกิด กูแค่อยากเสือกเอาเฉยเลยนี่ นี่ นี่ เอา เดี๋ยวนี่ดับ0001ของกูไม่ก็100011110ฮะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว ว้าว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว อ๋อนี่ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว นี่นี่เดี๋ยวนี่ นี่นี่นี่ไปจับกันนี่นี่ นี่นี่ เดี๋ยว มันก็ไม่สูง เดี๋ยวฮะอย่าพึ่ง นี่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  มันโชคดีฮะเดี๋ยวเฮ้ยมา เอ้ย นี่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  นี่นี่นี่วิ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเลยนะ เดี๋ยวจะมา นี่ โชคดีฉันแค่สลบ นี่ เดี๋ยว นี่นี่นี่ เดี๋ยว what the fuck ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น นี่ นี่นี่ นี่ กูขอเสือกด้วยได้ไหม ฮะเฮ้ย นี่นี่กูไม่ให้เสือกด้วยนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ เกิดอะไรขึ้นนี่เกือบตัว กูแค่อยากเสือกมึงก็ไม่ให้กูเสือกด้วย กูจะฆ่ามึง เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเราต้องร่วมมือกันโดยที่ไม่เต็มใจหรอกเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้จิบัสเดี๋ยว กูโมโหเราแค่อยากเสือกเฉยๆ เฮ้ยเพื่อนที่ดาบของนายเอาไปแล้วเก็บเพื่อถอยตูม ฮะเดี๋ยวเกิดอะไร จีวัดตายด้วยเดี๋ยวจริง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 เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นจะฟัน นี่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 เย่เย่นี่ นี่ นี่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  มันเพิ่งตายแล้ว ฉันไม่ยอมตายเจอแค่อยากเสือกเฉยๆนี่นี่นี่ เย้ จบ EP ที่ 5ผมขอบอกเลย EP ที่ 5 แม่งโคตรเถื่อนแต่ช่างเถอะ จบสำหรับ EP ที่ 5เอาซะว่า กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยถ้าคลิปนี้มันจะกด dislike ไปเลยเข้าใจบาย